ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนางวัชราพรแตงหมี ปลัดจังหวัดนครสวรรค์ นายอำเภอเมืองนครสวรรค์ และประชาชน ภาคเอกชน ร่วมเป็นสักขีพยาน ร่วมปล่อยขบวนกองกำลังอาสารักษาดินแดนจากทั้ง สิบห้า อำเภอ รวม สามสิบหก นาย เดินทางไปช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา หลังเกิดน้ำท่วมหนักในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งได้รับผลกระทบมากที่สุด แม้สถานการณ์น้ำท่วมใหญ่จะเริ่มคลี่คลายและระดับน้ำลดลง แต่ยังมีประชาชนจำนวนมากที่ได้รับความเดือดร้อน บ้านเรือนและทรัพย์สินเสียหายหนัก สิ่งปฏิกูล ขยะมูลฝอย รวมถึงซากยานพาหนะจำนวนมาก ยังตกค้างตามถนนซอกซอยหลายแห่ง ทำให้จังหวัดนครสวรรค์ต้องเร่งส่งกำลังอส ลงไปช่วยสนับสนุนภารกิจฟื้นฟูเมือง การลงพื้นที่ของกำลังอสนครสวรรค์ครั้งนี้ ไม่เพียงช่วยอำนวยความปลอดภัย ให้ประชาชนผู้ประสบอุทกภัย แต่หลังระดับน้ำลดกำลังอส จะร่วมทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชน เก็บสิ่งของที่ถูกน้ำพัดกระจัดกระจาย ทำความสะอาดถนนหนทาง รวมถึงเก็บขยะและสิ่งปฏิกูลต่างๆ เพื่อเร่งฟื้นฟูอำเภอหาดใหญ่ ให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็ว